สวัสดีค่ะ ปิ๊กนะคะ จาก Yofieni Journal ค่ะ วันนี้นะคะ ปิ๊กก็จะมาแชร์ท่าโยคะง่ายๆทำได้ใน สิบห้า นาทีนะคะ ค่ะ ก็อุปกรณ์นะคะ ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ขอแค่มีเสื่อโยคะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีเสื่อโยคะนะคะ อาจจะทำบนเตียงนะคะ หรือว่าจะหาผ้าหนาๆนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ มาลองใต้เข่านะคะ เวลาที่ต้องทำท่าที่ต้องมีการคุกเข่า หรือว่าลงน้ำหนักที่เข่านะคะ เพื่อเป็นการถนอมสุขภาพเข่าของเรานะคะ โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยละกันนะคะ ให้ทุกคนนะคะ นั่งในท่าสบายๆนะคะ นั่งขัดสมาธิยังไงก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนหายใจเข้ายกมือทั้งสองขึ้น ประสานมืออย่างนี้นะคะ ยกขึ้นไปนะคะ ตามมองตามขึ้นไปเลย หายใจออกผ่อนคลาย ปล่อยมือลงด้านข้างนะคะ อีกครั้งนะคะ หายใจเข้า ยืดอกนะคะ ตามมองตามขึ้นไปข้างบน หายใจออกนะคะ วางมือลงด้านข้างค่ะ อีกครั้งนะคะ หายใจเข้า หายใจออก คราวนี้นะคะ เราจะส่งมือไปด้านข้างนะคะ พร้อมกับการหายใจเข้า แล้วก็ยืดอกไปด้านหน้านะคะ โอเค หายใจเข้า ยืดอกนะคะ แล้วก็ให้ฟีลถึงการบีบสะบักด้านหลังนะคะ หายใจออกนะคะ โค้งกระดูกสันหลังนะคะ อ้อมมือทั้งสองข้างมากอดเราไว้ หายใจเข้า ออก เข้า ออก หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะมาวอร์มกระดูกสันหลังช่วงบนนิดนึงนะคะ โอเค ให้ทุกคนนะคะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกทวิสต์ตัวไปทางด้านขวานะคะ เอามือซ้ายนะคะ จับที่บน เอ่อ หน้าตักด้านขวาของเราหรือบนหัวเข่านะคะ เลยหัวเข่าขึ้นมานิดนึงนะคะ การ การที่เราจะลงน้ำหนักไปที่หัวเข่าเรานะคะ เราไม่อยาก กด pressure ลงไปที่หัวเข่ามากจนเกินไปนะคะ หายใจเข้ายืดตัวตรง หายใจออกนะคะ ทวิสต์ตัวไปทางด้านขวานะคะ ก็คือหันหลังไปอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเขม่วท้องสูบสะดือเข้าไปจะช่วยให้เราทวิสต์ได้ลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ให้ไปเท่าที่เราไปไหวนะคะ แล้วค้างตรงนี้ที่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกมือขวาขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกนะคะ เอนตัวไปทางด้านซ้าย พยายามเปิดอกไปทางด้านหน้าไม่คว่ำตัวลงนะคะ เปิดอกขึ้นไป เหยียดแขนให้ตึงๆ ขนานใบหูเลยนะคะ เพื่อรับรู้การยืดเหยียดสีข้างด้านขวา ตั้งแต่ปลายนิ้วลงมาเลยค่ะ หายใจเข้ายกมือขวาขึ้น หายใจออกวางมือขวาลงข้างลำตัว หายใจเข้ากวาดมือซ้ายขึ้นไป หายใจออกนะคะ เอนตัวไปทางด้านขวา ถ้าเกิดใครสามารถวางข้อศอกได้ให้วางข้อศอกนะคะ ถ้าใครวางข้อศอกไม่ได้ก็คือสามารถวางเป็น fingertip หรือว่าวางนิ้วมือลงไปก็ได้นะคะ แล้วก็เอนตัวไปทางด้านขวา พยายามนั่งให้เต็มก้นนะคะ ให้เต็มกระดูกรองนั่ง เปิดอกไปทางด้านหน้า ไม่คว่ำตัวลงอย่างนี้ไม่เอานะคะ ให้เปิดอกขึ้นไป เหยียดแขนตึงๆ แล้วค้างไว้ที่สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกมือทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกทวิสต์ไปทางด้านซ้ายนะคะ หายใจเข้ายืดตัวหนึ่งที หายใจออกทวิสต์ไปด้านหลังอีกนิดนึงนะคะ ลองเขม่าท้องนะคะ แล้วก็ บิดไปอีกนะคะ จะทำให้บิดได้ลึกขึ้นนะคะ แล้วครั้งที่สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกมือซ้ายขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกนะคะ เอนตัวไปทางด้านขวา หายใจด้วยนะคะที่สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกมือซ้ายขึ้น หายใจออกวางมือซ้ายลงข้างลำตัว หายใจเข้ากวาดมือขวาขึ้นไป หายใจออกเอนตัวไปทางด้านซ้าย เหยียดแขนขวาให้ตึงขนานใบหูเลยนะคะ แล้วค้างไว้นะที่สาม กดก้นขวาหนักๆ สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกมือทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกวางมือลงข้างลำตัวนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะทุกคนเปลี่ยนท่านั่งนะคะ มานั่งในท่าวัจราสนะหรือว่า Stone Pose นะคะ วิธีการนั่งนะคะ ให้เอาปลายเท้าซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วนั่งทับลงไป เข่าด้านหน้าชิดกันนะคะ อันนี้เป็นวัจราสนะแบบ proper pose นะคะ หรือว่าเราจะ variation นะคะ สามารถเปลี่ยนได้คือเอาแค่ นิ้วโป้งมาชนกันก็ได้ แล้วก็นั่งลงไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่าสามารถเลือกท่าที่ชอบได้เลยนะ ปิ๊กจะหันด้านข้างแล้วกันนะคะ โอเค นั่งในท่าวัจราสนะนะคะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนนะคะ ยื่นมือมาด้านหน้านะคะ พลิกฝ่ามือขึ้น เอามือขวาทับ เอ้ย เอาแขนขวาทับบนแขนซ้ายนะคะ แล้ว พนมมือแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครพนมมือไม่ได้นะคะ อาจจะอยู่แค่ การเอาหลังมือมาชนกันแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค พยายามนั่งโดยที่ไม่แอ่นก้นมากจนเกินไปนะคะ พยายามม้วนก้นกบเข้าไปแบบนี้ หายใจเข้านะคะ ยกศอกขึ้น ขึ้นเยอะๆเลยนะคะ ขึ้นสูงๆ หายใจออกนะคะ โค้งกระดูกสันหลังนะคะ ก้มตัวลง หนึ่ง หายใจเข้า ยกข้อศอกขึ้นนะคะ ท่านี้ดีมากๆกับคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะ หายใจออก สอง อีกครั้งนะคะ หายใจเข้า หายใจออก สาม หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาตรงกลาง หายใจออกกางแขนออกไปด้านหน้านะคะ เราจะสลับกันนะคะ ทีนี้เราจะเอาแขนซ้ายทับบนแขนขวานะคะ แล้วก็พนมมือขาข้างหลังนะคะ จะสลับก็ได้นะ ปิ๊กว่าปิ๊กจะสลับดีกว่า โอเค โอเคนะคะ อ่า เริ่มเลยนะคะ หายใจเข้านะคะ ยืดข้อศอกขึ้นไป ยืดไปสูงๆเลยนะคะ แต่อย่าแอนเยอะเกินไปนะคะ พยายาม control ด้านล่างนะคะ ให้มวลก้นกบเข้ามานะคะ พร้อมกับการยกข้อศอก หายใจเข้า หายใจออกนะคะ โค้งกระดูกสันหลังนะคะ ส่งแขนไปด้านล่าง เอาข้อศอกชิดกับหัวเข่า หายใจเข้า หายใจออก สอง หายใจเข้า หายใจออก สาม หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาตรงกลาง หายใจออกคลายมือลง ลดมือลงข้างลำตัว โอเค ท่าต่อไปนะ ปิ๊กหันทางนี้ดีกว่า หันไปทางสนามนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เข้าสู่ท่า cat cow นะคะ หรือว่ามาจาริยาสนะนะคะ alignment นะคะ ให้หัวไหล่ข้อศอกข้อมือนะคะ อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ และหัวเข่าอยู่ใต้สะโพกนะคะโอเค พยายามระวังเรื่องข้อมือด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ อาจจะวางมือให้เต็มนะคะ แต่ว่าทำลักษณะเหมือนจะขยุ้มแมทนิดนึงนะคะ จะไม่ได้วางลงไปแบบแนบสนิทมากนะคะ จะแบบเหมือนยกขึ้นมานิดนึง แล้วก็กดนิ้วทั้งสิบให้แน่นนะคะ ตามมองไปข้างหน้านะคะ ตั้งส้นเท้า เอ่อ ตั้งปลายเท้านะคะ โอเค หายใจเข้านะคะ เราจะแอนอกกระดกก้นนะคะ ตามมองขึ้นไปข้างบนหายใจออกนะคะ สูบสะดือกงหลังคางชิดอก วางปลายเท้าลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าแอนอกกระดกก้นตามมองไปข้างบน หายใจออก สูบสะดือโก่งหลังคางชิดอก หายใจเข้า หายใจออก อีกครั้งนะคะ หายใจเข้าตั้งปลายเท้าแอนอกกระดกก้นนะคะ ตามมองไปข้างบน หายใจออก สูบสะดือโก่งหลังคางชิดอก หายใจเข้านะคะ กลับมาตรงกลางนะคะ เป็น neutral spine นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะยกแขนขวาขึ้นนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ส่งแขนขวาลอดใต้แขนซ้ายนะคะ วางหัวไหล่ขวาลงนะคะ วางศีรษะลง หลังจากนั้นหายใจเข้านะคะ กวาดมือซ้ายออกไปด้านบนนะคะ เปิดหัวไหล่ไปข้างๆนะคะ ไปกว้างๆเลยนะคะ หายใจตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ ที่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกนะคะ วางมือซ้ายไว้ที่แมทนะคะ หลังจากนั้นส่งแขนขวาขึ้นไป หายใจเข้า หายใจออกนะคะ วางแขนขวาลงกลับไปที่เดิมค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ หายใจเข้ากวาดแขนซ้ายขึ้นไป หายใจออกนะคะ ส่งแขนซ้ายไปใต้แขนขวานะคะ วางหัวไหล่ซ้ายลง วางศีรษะลงนะคะ หลังจากนั้นหายใจเข้าส่งแขนขวาขึ้นไป กวาดแขนไปด้านหลังนะคะ เปิดหัวไหล่ไปทางด้านข้างของแมทนะคะ นะคะตรงนี้นะคะ ที่ห้า หายใจไว้นะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกนะคะ วางแขนขวาลงที่แมท หลังจากนั้นหายใจเข้าส่งแขนซ้ายกลับขึ้นไป หายใจออกนะคะ วางแขนซ้ายลง โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนนะคะ อาจจะ adjust มือขึ้นไปข้างหน้าได้เล็กน้อยนะคะ เราจะยกตัวขึ้นไปนะคะ ในท่าปารวัตตาสนะนะคะ หรือท่า mountain pose นั่นเองค่ะ ท่านี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ เอ่อ ทำพื้นฐานของเราให้แข็งแรงนะคะ ก็คือมือของเรานะคะ นิ้วทั้งสิบของเรานะคะ จะต้องเกาะกับแมทให้แน่นนะคะ ถ้าเกิดมีใครมาดึง จะต้องมีแรงต้านแบบนี้นะคะ โอเค ให้ใช้เหมือนมือผลัก ผลักเสื่อขึ้นไปนะคะ ให้ยกสะโพกขึ้นไปสูงๆ กระดูกสันหลังเหยียด เหยียดตรงนะคะ stretch spine เยอะๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำหนักลงที่ข้อมือนะคะ ขาด้านหลังนะคะ ถ้าเกิดใครสามารถวางลงไปที่แมทนะคะ วางส้นเท้าลงที่แมทได้ให้วางลงไปเลยนะคะ เท้ากว้างประมาณเท่าช่วงสะโพกนะคะ ถ้าเกิดใครยังเอาส้นเท้าลงไม่ได้ เราจะใช้เทคนิคนี้นะคะ วันนี้เราจะ เป็นการ paddling นะคะ เป็นการค่อยๆ warm hamstring หรือว่าเส้นขาด้านหลังของเรานะคะ น้ำหนักไม่ลงที่ข้อมือนะ ยังในขณะที่เรา paddle เนี่ย เราก็พยายาม ดันตัวขึ้นไปให้สูงๆ ดันสะโพกขึ้นไปให้สูงๆนะคะ เราจะทำตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้านะคะ ยกส้นเท้าขึ้นตามมองไปข้างหน้า หายใจออกนะคะ วางเข่า อก คาง กูรูนามัสกาสนะ หายใจออกนะคะ ส่งสะโพกไปด้านหลังนะคะ กางขาออกกว้างเล็กน้อยนะคะ เท้าแยกออกจากกันนะคะ วางมือไว้ใต้หัวไหล่ข้างหน้าอกนะคะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาในท่าโคบรา หายใจออกนะคะ ทวิสต์ ไปทางด้านขวา พยายามมองเลยหัวไหล่ขวาของเรานะคะ เหมือนจะมองส้นเท้าด้านหลังของเราเลยนะคะ พยายามกดไหล่ลงนะคะ ไม่เอาไหล่ข้าง ไม่เอาไหล่มาใกล้หูแบบนี้นะคะ กดลง แล้วค้างไว้ที่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้านะคะ ตามองกลับไปตรงกลาง หายใจออกนะคะ ทวิสต์ไปทางด้านซ้าย แล้วค้างไว้ที่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกลดตัวลง หายใจเข้านะคะ ตั้งปลายเท้า ยกตัวกลับขึ้นไปนะคะ ในท่าปารวัตตาสนะ เราจะแพดเดิลอย่างนี้ไปก็ได้นะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ หายใจเข้ายกส้นเท้าตามลงไปข้างหน้า หายใจออกนะคะ ค่อยๆเดินไปที่ด้านบนของแมทนะคะ แล้วหายใจเข้า roll up ขึ้นมา โอเค หลังจากนั้นนะคะ ปิ๊กจะขอถอยออกมานิดนึงนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ยก เอาปลายเท้านะคะ มาวางที่ส้นเท้าแบบนี้นะคะ แล้วก็พนมมือไว้กลางหน้าอกนะคะ เข้าสู่ท่าริกชาสนะนะคะ หรือท่า tree pose นั่นเองนะคะ ขาเราจะกางออกแบบนี้นะคะ หรือถ้าเกิดใครไปได้ลึกขึ้นนะคะ สามารถเอาเท้านะคะ มาพักที่ น่องก็ได้นะคะ หรือ วางไว้บนต้นขาแบบนี้ก็ได้ แต่ห้ามวางบนเข่าเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เข่าเราอาจจะได้รับการบาดเจ็บได้นะคะ แล้วเราจะค้างตรงนี้นะคะที่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกนะคะ ค่อยๆวางขาลง หลังจากนั้นเราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เอาเท้าซ้ายนะคะ มาพักที่ข้อเท้าด้านขวา ที่น่องนะคะ หรือว่าเราจะเอาขึ้นมาพักที่ต้นขาด้านในก็ได้นะคะ หลังจากนั้นให้พนมมือไว้กลางหน้าอกนะคะ แล้วค้างไว้ที่ ห้า หายใจนะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกนะคะ ค่อยๆวางเท้าลงนะคะ แล้ววางมือลง โอเค เป็นยังไงบ้างคะ สิบห้า นาทีนี้ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการฝึกโยคะนะ ถ้าเกิดใครยังรู้สึกยังไปได้ต่อนะคะ สามารถที่จะทวน flow ทำอีกรอบหรือ สอง รอบก็ได้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพกายที่แข็งแรงนะคะ มีสุขภาพจิตที่เบิกบาน แล้วกลับมาฝึกโยคะกับปิ๊กใหม่นะคะ Yofieni Journal นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ